สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคมกับเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็ คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญ DGB ฟรีนะครับ ก็หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นถอนรายได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อถึงยอดขั้นต่ำนะครับ ก็ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นกระเป๋า Faucet Pay ดีกว่านะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นสมัครนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้นะครับ ซื้อขั้นต่ำอยู่ที่100 DGB นะครับ ก็รายได้ต่อวันนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 11 นะครับ 11 DGB นะครับ ก็ เป็นไอ้นี่นะครับ ก็ 120% เป็นเวลา 20 วันนะครับ ก็ถ้าเรา ขุดครบเราก็จะอยู่ที่ 220 DGB ถ้าเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้ 10% นะครับ โอเค ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น 250 DGB นะครับ ก็ขุดรายได้ต่อวันนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 30 DGB นะครับ 240% เป็นเวลา 20 วัน ถ้าเราทำทั้งหมดเราก็จะได้อยู่ที่ 600 DGB นะครับ เชิญเพื่อนได้ 10% นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระดับพรีเมียมนะครับ ก็ลงทุนอยู่ที่ 500 DGB นะครับ ตรงนี้ ก็ต่อวันเราจะได้อยู่ที่ 65 DGB 260% นะครับ เป็นเวลา 20 วันนะครับ กำไรรวมนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 1,300 DGB นะครับ แล้วก็โบนัสก็จะเชิญเพื่อนได้ 10% เหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เป็นระดับของส่วนตัวนะครับ ก็ 140 DGB ต่อวันนะครับ เป็น 280% นะครับ ก็เป็นเวลา 20 วันนะครับ กำไรรวมอยู่ที่ 2,800 นะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็ลงทุนอยู่ที่ 2,000 DGB นะครับ ตรงนี้ 2,000 DigiByte 3,000 นะครับ ลงทุนสูงสุดอยู่ที่ 10,000 DigiByte นะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่านะครับ ก็มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด 62,389 คนนะครับ ก็ยอดที่ฝากเข้ามานะครับ แล้วก็ยอดที่ถอนออกไปนะครับ ตรงนี้ โอเค เว็บนี้ก็เปิดออนไลน์มาได้ 4 วันนะครับ เว็บนี้ก็ขุดวันเดียวจะได้อยู่ที่1 DigiByte นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าเริ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะถามหาที่อยู่กระเป๋าของ DigiByte นะครับ เป็นลิงก์กระเป๋าของ DigiByte แล้วก็เอาของ Faucet Pay มาใส่ได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ที่เพื่อนๆจำได้นะครับ โอเค ผมก็ได้สมัครไว้แล้วนะครับ ก็พอเสร็จปุ๊บ โอเคปุ๊บอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์กระเป๋าของ DigiByte ของเรานะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆไปคัดลอกมาจาก Faucet Pay ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านที่เพื่อนๆจำได้นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดเริ่มขุดได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กดเริ่มขุดแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ผมก็ได้เพิ่งสมัครมาเมื่อตอนเย็นนะครับ ก็ตอนนี้ผมขุดได้อยู่ที่ 0.0 0.1164 นี่นะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตรงนี้ลิงก์กระเป๋าตรงนี้ที่เราใช้สมัครมาเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆสมัครมาครั้งแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมายืนยันให้เพื่อนๆมาใส่อีเมลกันด้วยนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กดคลิกปุ๊บอย่างนี้เขาก็จะพาเราเด้งมาในหน้าของ Account นะครับ มาเพิ่มรายละเอียดของบัญชีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาอีเมลของเรามาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่อีเมลสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค อย่างนี้ปั๊บก็เสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆเอารหัสผ่านที่เพื่อนๆสมัครมาเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่รหัสสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ก็เอารหัสที่เพื่อนๆสมัครมาเมื่อกี้เลยนะครับ เอามาใส่ตรงนี้หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนรหัสผ่านก็ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กดบันทึกตรงนี้ กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดบันทึกปุ๊บ โอเค เขาก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อัปเกรดบัญชีสำเร็จแล้วนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นขุดออฟไลน์นะครับ เพื่อนๆก็สมัครเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆมายืนยันอีเมลเสร็จ เพื่อนๆก็ออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ หน้าแรก สมัครมาครั้งแรกนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 10 H ทับ S นะครับ ก็จะประมาณนี้ เขาก็จะบอกว่ารายได้นะครับ อัตรารายได้ต่อนาทีนะครับ ต่อนาทีเราจะได้อยู่ที่ 0.00069444 DGB นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็รายได้ต่อวันนะครับ ต่อ 1 วันเราจะได้อยู่ที่1 DGB นะครับ ต่อวันนะครับ โอเค ต่อวันจะได้อยู่ที่1 DGB เขาให้เรามาขุดฟรีอยู่ที่ 50 วันนะครับ ก็ผมได้เพิ่งสมัครมาเมื่อวันนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการซื้อแผนนะครับ ของสายลงทุนก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็เพื่อนๆจะลงทุนก็แนะนำให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพันธมิตรนะครับ พันธมิตรตรงนี้ ก็ถ้าเราอัปเกรดบัญชีนะครับ เราถึงจะได้การเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการชำระเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการถอนนะครับ ก็เขาบอกว่าจ่ายทั้งหมดโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถอนครั้งสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ถอนครั้งสุดท้ายก็จะเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝากครั้งสุดท้ายนะครับ ก็จะเลื่อนมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ โอเค เรามาดูตรงคำถามที่พบบ่อยนะครับ จะอยู่ตรงนี้คำถามที่พบบ่อยนะครับ โอเคคำถามที่พบบ่อยก็เพื่อนๆติดขัดตรงไหนเพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูได้นะครับ เขาก็บอกไว้แบบละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ เขาก็บอกไว้แบบละเอียดเลยนะครับ โอเค เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ตรงนี้ โอเค เรามาดูอันต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นต่ำของในการถอนนะครับ ขั้นต่ำในการถอนก็ให้เพื่อนๆคลิกมาตรงที่คำว่าถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรง withdraw นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บนี่นะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 15 DGB นะครับกับสำหรับสายฟรีนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 10,000 DGB นะครับ ต่อวันนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็เพื่อนๆจะถอนถ้าเพื่อนๆถึง 15 แล้วให้เพื่อนๆมาใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันการถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ยอดของผมก็ยังไม่ถึงนะครับ ถ้าผมถึงยอดขั้นต่ำเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ